สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง I'mJay นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเบรกกันนะครับ การเบรกของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ เราต้องหมั่นฝึกฝนเรียนรู้ทักษะการขับขี่นะครับที่ถูกต้องเพื่อการเบรกที่ถูกต้องและลดการเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง วันนี้นะครับนอกจากทักษะการเบรกที่ดีอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องสำคัญในเรื่องของอุปกรณ์การใช้งานของรถด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือผ้าเบรกนั่นเองสั่งผ้าเบรกมาใหม่นะทุกคน ก็จะเป็นผ้าเบรกเบรนต้านะครับเบรนต้า เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ต้องบอกเลยว่าเป็นผ้าเบรกอิตาลีแท้เลยนะครับ ทุกคนนี่เห็นไหมมีตาอิตาลี จะเป็นผ้าเบรกหน้า อันนี้ก็เป็นผ้าเบรกหลัง หน้าก็จะต้องใช้ 2 คู่นั่นเองนอกจากทักษะการเบรกที่สำคัญแล้วผ้าเบรกก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญกับการใช้งาน ด้วยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเบนต้านะครับจะแบ่งออกเป็นหลายเกรดออร์แกนิกนะครับที่เหมาะสำหรับ งบประมาณที่น้อยๆ แล้วก็เน้นใช้งานกับพวกรถสกูตเตอร์รถ 300-400 ซีซีที่ใช้บนถนนนั่นเองนะครับ ก็คุณภาพก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ก็จะเป็น Sinter Rose นั่นเองนะครับ Sinter Rose เนี่ยก็จะเป็นเกรดที่ดี รองมาจาก Sinter Pro ที่มันเป็นเกรดในสนามนะครับ ก็คือเกรดเดียวกันแต่ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อใช้งานบนถนนนั่นเองนะครับ ในสนามก็ Sinter Pro แล้วก็มีเซรามิกนะตัวนี้จะเป็น Sinter Road นะครับที่ผมจะใส่กับ Yamaha r6 ของผมนะ ใครที่เป็นสายซิ่งสายสนามเนี่ยจะรู้ว่าเบรก Sinter เนี่ยคุณสมบัติของมันดีแค่ไหนนั่นเองนะครับ แต่ละเกรดเนี่ยมันแบ่งการใช้งานเป็นไงบ้างนะครับ จริงๆเบรนต้าเนี่ยมันมีเกรดออฟโรดด้วยนะครับ ก็คือจะใช้กับทางฝุ่นไปเลย Sinter Road ก็จะเน้นไปทางการใช้งานบนท้องถนนขี่มีความเร็วแล้วสามารถเบรกได้อยู่อย่างคงที่แล้วก็เบรกได้อย่างปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี performance ที่ดีกว่าออร์แกนิกแน่นอนสำหรับใครที่ต้องการperformance ในการเบรกแล้วมั่นใจเนี่ยผมว่าขยับมาเล่นตัวนี้ก็จะมี Sinter Pro เนาะ Sinter Pro เนี่ยสำหรับสายสนามเนี่ยก็จะรู้จักอยู่แล้ว ซึ่งทาง Brenta เนี่ยเขา support ทีมแข่งต่างๆ Bluecool นะครับ เวอร์ซูไบผมจะไม่ได้เป็นทีม Ducati นะ ซึ่งทาง Brenta เนี่ยเขา support ในส่วนของตรงนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทีมต่างๆ มือสมัครเล่นหรือว่าในโซนเอเชียบ้านเรามีเยอะมากออสเตรเลียมีหมดเลยนะครับ Brenta เขา support ในเรื่องผ้าเบรกนั่นเองนะครับ จากที่ดูเนี่ย ผมอยากลองใส่แหละมันน่าใช้มากนะครับ ตัวนี้ก็มีเซรามิกอ้าวแล้วเซรามิกอะเราจะไปใช้ยังไงอะเซรามิกก็ สำหรับรถที่ผมบอกไปแล้วนะครับ300บวกบวกคุณขี่แล้วคุณต้องการเบรกจาก ความเร็ว300ให้ลดลงมาระดับแบบ World Superbike คุณต้องเข้าใจนะว่ามัน300กว่าๆเลยนะรถอะ ระดับนั้นก็จะเบรกได้ดีกว่าระดับ Sinter Pro นะครับ เราก็จะมีคุณสมบัติต่างๆนานาที่ ผมไม่ใช่นักแข่งแบบจ๋าๆนะผมไม่พูดดีกว่าเป็นนักแข่งเราจะรู้นะมันจะมีคุณสมบัติในการเบรกแบบไหนนั่นแหละเป็นคุณสมบัติของเซรามิกนะครับอันนี้ผมไม่พูดถึงมันลึกเกินเพราะว่าผมไม่เคยใช้เหมือนกัน Sinter Road ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ Sinter Road เนี่ยมันแตกต่างกับ Sinter Pro อยู่แล้ว Sinter Pro เนี่ย การเอาไปขี่ในสนามเนี่ยผ้าเบรกเนี่ย มันต้องมีการ warm เบรกด้วยนะครับก็คือออกไปปุ๊บเราก็ต้องกดเบรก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 นะครับ ให้มันร้อนมีความร้อนพอที่จะใช้งานพร้อมใช้งานตลอดเวลานั่นเองแต่ Sinter Road อ่ะเราใช้บนถนนไง เราก็ไม่ต้องไปใช้กำลังในการเบรกรถบ่อยๆแบบขนาดนั้นนะครับเราก็ใช้การ warm กด ขับออกไปเบรกขับออกไปเบรกสัก 2-3 รอบ 4 รอบโดยประมาณก็ได้นะครับแล้วเราก็ขับไปเลยคราวนี้ ตัวเนี้ยมันก็พร้อมทำงานแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นรถแข่งเนี่ยมันต้อง warm ให้มันถึงอุณหภูมิผ้าเบรก นะครับมันถึงจะเบรกอยู่เบรกเนียน นะครับซึ่งตัวนี้ก็เลยออกแบบมาเพื่อใช้งานบนถนนนั่นเองนะครับโจทย์มันก็เลยมองว่ามันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าผ้าเบรกเนี่ยมันออกแบบมาคนละแบบกันเราก็ต้องเลือกใช้งานให้ถูกด้วยนะฮะผมพูดเรื่องคุณสมบัติอะไรไปแล้วเดี๋ยว คลิปหน้านะครับผมจะมาเปลี่ยนนะครับวันนี้ผมก็มาพูดคร่าวๆให้ฟังว่าทำไมเราถึงต้องเลือกใช้ถูกต้องนะครับถ้าเราเลือกใช้ไม่ถูกต้องนะครับเวลาที่มันขี่ไปเจออุบัติเหตุเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับผ้าเบรกมันจะเอาไม่อยู่แน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องการใช้เบรกแล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องของผ้าเบรกนะครับว่าเราเลือกใช้ถูกต้องหรือเปล่านะครับโอกาสที่เบรกไม่อยู่เบรกไม่ติด ก็มีสูงนะครับแต่พวกเนี้ยคือตอบโจทย์มาเพื่อการใช้งานบนถนนยังไงมันก็เบรกอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเบรกแล้วก็ให้ความรู้คร่าวๆแล้วกันนะตามที่ผมเข้าใจนะครับใครมีข้อมูลเสริมในส่วนตรงไหนก็สามารถเม้นบอกได้นะครับเพื่อเก็บเป็นข้อมูลนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ